ค่ำคืนนี้อากาศดีมากเลย อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบ องศา ท้องฟ้าก็โอ้โหงามจริงๆ ตอนนี้เวลาสามทุ่มสี่สิบ ที่เมืองเวสบี้ ดวงตะวันก็ยังไม่ตกดินนะ กำลังโพเพเลยนะ สวยด้วยนะ น่าจะตกประมาณสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มแล้วเนาะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะเพื่อนๆ ข้างบ้านที่เมืองเวสบี้ ส่วนดอกไม้ ปีนี้ป้าไม่ได้ถ่ายดอกไม้ให้ดูเลยนะ โรยหมดแล้ว เพราะป้ามัวยุ่งแต่ไปบ้านพัก ซ่อมบ้านพักอยู่ ปีหน้าค่อยดูแล้วกันเนาะ